อยากรู้ราคาประกันสองบวกสามบวกชั้นสามรถเราราคาเท่าไหร่ มาดูที่นี่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีวิธีเช็คให้นะ มาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แล้วก็ slash นะครับ anc สองสาม นะครับจำง่ายมากสองบวกสามบวกเนาะ anc สองสาม นะครับ กด enter ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรานะครับมาเลือกประเภทรถยนต์นะของเราก็เป็นรถเก๋งเนาะ รถเก๋งรถกระบะรถตู้นะครับ สามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลือกปีรถนะครับ เช่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ยี่ห้อรถยนต์นะครับ อย่างของผมก็เป็น Honda เนาะ รุ่นรถนะครับเป็น Accord นะครับ Accord Hybrid ดิราคาเท่าไหร่นะครับ เขาจะถามว่ารับพรบด้วยไหมนะครับ พรบราคา หกร้อยสี่สิบห้า บาทจุดสองหนึ่งนะ ถ้าเป็นรถเก๋งนะ แต่ว่าถ้าซื้อออนไลน์นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะ ถ้าสมมุติว่าอยากได้ของถูกนะครับ แล้วก็คุ้มครองดีนะ ผมแนะนำซื้อไปเลยนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าใครเอาด้วยนะครับ ก็กดบอกใช่ไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะ เลือกประเภทประกันนะครับ เป็นสองบวกนะ ชั้นสามหรือว่าสามบวกนะครับ ดูมันทุกอันเลยนะครับ จะได้รู้ไปเลยนะครับ ว่าของเราราคาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เป็นที่ดูแผนประกันนะครับ เทียบนะครับ ตรงนี้เขาจะมีบอกให้นะครับ ก็จะมีความคุ้มครองผู้เอาประกันนะครับ ก็คือคุ้มครองเราเนาะ คุ้มครองคู่กรณีก็คือคุ้มครองซ่อมเขาซ่อมเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุ้มครองคู่กรณีก็คือคนอื่นนะครับ ง่ายๆเนาะ ก็จะมีวิริยะสามบวกนะครับ วิริยะสามบวกนี่จะคุ้มครองซ่อมเขาซ่อมเรานะครับ ก็ราคา หกพันหกร้อย บาทนะครับ ก็จะมีวงเงินซ่อมรถเรา หนึ่งแสนนะ ไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นสองบวกนะ มันจะมีคุ้มครองเอ่อรถหายไฟไหม้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่นะครับ ราคาทุนก็อยู่ประมาณ โอ้โห มีราคาทุนถึง ห้าแสน เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ก็ เราสามารถเลือกได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสองบวกสามบวกนะครับ ในช่วงช่องแรกนะ ตรงนี้นะ เราสามารถมาดูได้นะ ใครอยากได้แบบไหนนะครับ เขาจะมีราคาแจ้งไว้เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นราคาชั้นสามนะครับ ชั้นสามเนี่ยก็คือซ่อมคู่กรณีอย่างเดียวนะครับ ของเราเนี่ยไม่คุ้มครองนะ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นชั้นสามนะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โห พันแปดถูกมากกดไป อ้าว เวลาเกิดเหตุทำไมไม่ซ่อมรถเรานะครับ ก็คือเลือกประเภทผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะดู <laughs> ให้ละเอียดก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหถูกกดเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีซ่อมเราด้วยนะ เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่นะครับ เนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ ราคา อันนี้ของชับสามัคคีนะครับสองบวกราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ประมาณ แปดพัน นะครับ คุ้มครองซ่อมเรา สามแสน นะครับ แล้วก็รถหาย สามแสน น้ำท่วม ห้าหมื่น นะครับ นี่เห็นไหมครับ ทำได้เลยนะ ถ้าสมมุติในกรณีต้องการกดซื้อนะครับ ก็กดซื้อแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีรายละเอียดความคุ้มครองมาให้เราดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นซ่อมอู่นะ นี่ซ่อมอู่นะครับ มากดปิดป้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้สำเนาทะเบียนรถยนต์นะครับ เอาอัปโหลดไฟล์ไปเนาะ ถ้าใครทำในมือถือแล้วนะ ผมแนะนำว่า ให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ตอนอัปโหลดจะได้ทำง่ายๆเนาะ นี่ก็เลือกไฟล์นะครับ วันคุ้มครองวันที่เท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมีบอกไว้นะชำระเงินหลัง สิบสี่ สองโมง สามโมงนะครับ หลังประมาณ สองโมงห้าสิบนาทีนะครับ จะเริ่มคุ้มครองในวันถัดไปนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจ่ายก่อนเวลานี้นะครับ ก็คือคุ้มครองเลยเนาะ นี่ก็เป็นพวกที่อยู่นะครับต่างๆเนาะแล้วก็อีเมลในการรับกรมธรรม์นะครับ ใครไม่มีอีเมลนะครับ หรือว่าไม่รู้จะใช้อีเมลไหนดี ตอนนี้น่าจะมีอีเมลหมดแล้วนะครับ ใครไม่มีอีเมลก็หรือว่าซื้อไม่ได้นะครับ ก็ทักหาผมมาได้นะ ถึงผมทำเนินการให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ทางไลน์เนาะ เพราะว่ากรมธรรม์ส่วนใหญ่จะออกเป็นทาง ไลน์นะครับ อันนี้ก็คือพรบนะครับ ในส่วนของตัวพรบเนาะก็กรอกข้อมูลทะเบียนรถนะครับ มีกล้องไหมนะครับ กดตืดๆตรงนี้นะครับ อ่านข้อกำหนดตกลงนะครับ ปรากฏมาเขาก็จะมีให้อ่านเนาะ แล้วก็เป็น consent นะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ข้าพเจ้าได้อ่านเงื่อนไขข้อตกลงแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็ไปดำเนินการในส่วนของตัวจ่ายตังค์นะครับ ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ code ได้นะ หรือว่าจะเป็นโอนได้นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกเลยนะครับ อยากโอนอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการช่วยดำเนินการแล้วก็ช่วยดูให้ได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ต้องการทำประกันสองบวกสามบวกแล้วก็เช็คราคาชั้นสามเนาะว่าของเราราคาเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมมาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม สแลช เอ เอ็น จี สองสาม นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสามารถเช็คได้เลยเรื่องรุ่นรถเช็คได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามมาได้นะ ผมจะได้ทำเป็นวิดีโอชี้แจงแถลงไขนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเราได้ดูด้วยเนาะโอเค ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ สับจะได้เยอะๆ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ